ค่ะเมื่อวานนี้ที่เกาะพะงันนะคะคุณธนาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งก็เป็นสถานที่ที่จัดเขาเรียกว่าฟูลมูนปาร์ตี้เนาะทุกเดือนนะคะก็
ครับ
ดิฉันอ้างอิงข่าวของแนวหน้าเนี่ยเขาใช้ว่าเกาะพะงันแตกเพราะว่าตำรวจท่องเที่ยวฝ่ายปกครองนะคะ ได้จับมือกันกวาดล้างอาชญากรรมนะคะก็มีตั้งแต่ไปจับคนอินเดียที่ขายเขาเรียกว่ายางกัญชาหรือว่าแฮชชินนะคะผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็มีกัญชาในครอบครองทั้งที่ไม่มีใบอนุญาตนะคะแล้วก็มีคน ร้านแลกเงินที่เขาไปพบว่าคนอิสราเอลเนี่ยผู้หญิงชาวอิสราเอลเนี่ยเอาธนบัตรใบละ$100สหรัฐปลอมนะคะไปแลกเป็นเงินไทยแล้วก็ยังมีอีกสัก 2-3 คดีนะคะแต่ว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะที่เห็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจเนี่ยดำเนินการอะไรบนเกาะพะงันเพราะมันเริ่มอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณธนัทคุณผู้ฟังคะสื่อเถื่อนซึ่งเขาเป็นสื่อทางเลือกเนาะในออนไลน์เนี่ยก็มีคนติดตามเขาอยู่เป็นแสนนะคะ 140,000 คนเนี่ยเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเกาะพะงันกำลังถูกยึดจากชาวต่างชาติแล้วหรือไม่นะคะโดยเขาเนี่ยเอาบทความที่เขียนโดย คนเกาะพะงันนะคะที่ใช้ชื่อว่าไก่ KPG นะคะเรียกร้องให้สังคมแล้วก็หน่วยงานเนี่ยตระหนักถึงปัญหานักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะชาวอิสราเอลที่มาตั้งถิ่นฐานจำนวนมากมีการกว้านซื้อที่ดินมีการตัดไม้สร้างสิ่งปลูกสร้างโดยมิชอบนะคะจนเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนแล้วก็ตั้งคำถามว่าถึงเวลาหรือยังที่เราต้องลุกขึ้นมาปกป้องเกาะพะงันจากการถูกกลืนชาตินะคะโดยในบทความชิ้นนี้ที่เผยแพร่โดยสื่อเถื่อนเนี่ยเขาระบุเลยนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายอำเภอ มีหลายตำบลในเกาะพะงันเนี่ยที่เรียกว่าเป็นชุมชนชาวยิวเลยนะไม่ว่าจะเป็นบ้านศรีธนูก็จะมีชาบับนะคะคือศูนย์การชุมชนของชาวยิวนะคะแล้วก็มีบริษัททัวร์ที่มาตั้งขึ้นเพื่อคนอิสราเอลล้วนๆนะคะแล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติที่คนอิสราเอลกันเองแล้วก็มีนายทุนเนี่ยเขาบอกว่ากวาดซื้อภูเขากว้านซื้อภูเขาเป็นลูกๆเลยนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็หนักขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่สีธนูเท่านั้นแต่ยังมีพื้นที่ตำบลหินกองฉโลกหลำนะคะแล้วก็ไม่มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงนะคะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยสื่อเถื่อนเขาก็รายงานเพิ่มเติมนะคะว่านอกเหนือจากตรงชาบับแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจของอิสราเอลเนี่ย มีลักษณะที่เรียกว่าหาเงินหา เขาเรียกว่าใช้วีซ่าท่องเที่ยวทำงานเถื่อนนะคะโดยมีการ อยู่ในกลุ่มปิดที่เป็นไลน์ หรือทางโซเชียลมีเดีย WhatsApp เนี่ยนะคะโพสต์สมัครงานจ้างเฉพาะคนอิสราเอลหรือคนที่พูดภาษาฮิบรูได้นะคะทำงานในเกาะพะงันซึ่งเขาบอกว่าคือเกาะพะงันเนี่ยมันเป็นพื้นที่คล้ายๆกับปายก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่เคยมีคนในพื้นที่เนี่ย ส่งเสียงออกมาว่าคือมันกลายเป็นพื้นที่ที่คนอิสราเอลเนี่ยโดยเฉพาะหนุ่มสาวที่ก่อนจะไปสงครามนะคะหรือว่าก่อนจะไปรบเนี่ยหรือว่าหลังจากไปรบเนี่ยเขาไปรบกันเป็นปีเลยใช่ไหมคะเขาก็จะมาเหมือนมาปลดปล่อยที่นี่แหละนะคะแล้วก็โอ้โหแต่ละปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยนะคะก็ทำให้ทางสื่อเถื่อนเนี่ยรายงานข่าวนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยสื่อเถื่อนเนี่ยรายงานชิ้นหนึ่งเป็นภาพคลิปวิดีโอเมื่อ คนซาอุดิอาระเบียเนี่ยนักท่องเที่ยวซาอุดิอาระเบียเนี่ยเข้าไปในร้านที่เป็นร้านนั่งดื่มเที่ยวนะคะแล้วปรากฏว่าก็มีคนอิสราเอลเข้ามาถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับ อิสราเอลถามคนซาอุเนาะคนซาอุเนี่ยไม่ยอมตอบนะเพราะเขารู้ว่าถ้าตอบเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องแน่นอนเลยกลุ่มนี้เนี่ย4คนก็เลยไล่คน ซาอุดิอาระเบียเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วก็มีรายงานว่าถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่เอาเรื่องนะคะแล้วก็เดินทางออกจากเกาะพะงันไปซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์มาโนชอารีนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมุสลิมศึกษาเนี่ยอาจารย์บอกว่าคือมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะอาจกระทบความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียอีกครั้งนะคะเพราะว่าเคสแบบนี้เนี่ยคือมีการลักษณะการข่มขู่ด้วยซึ่งเจ้าตัวเนี่ยไม่เอาความน่าจะเป็นเหตุผลส่วนตัวมากๆซึ่งทางการซาอุดิอาระเบียเขาคงจับตาไทยอยู่เหมือนกันนะคะประเด็นเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นประเด็นในออนไลน์มา 3-4 วันนี้เนอะซึ่งคุณสรกลดุลยานนท์นะคะนักเขียนที่ปรึกษาธุรกิจในนามหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยก็แชร์เรื่องนี้เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็บอกว่าคือถ้าเราคิดถึงปายเมื่อตอนต้นปีเนี่ยจะคล้ายๆในลักษณะเดียวกันซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกุลตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมคะแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปที่นั่นพร้อมกับ ทูตอิสราเอลตอนนี้เรียนดูเพจของทูตอิสราเอลนะก็ยังไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนับจะแรงแล้วก็ดังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่ง คุณสรกลเนี่ยบอกว่าจากกรณีของปายเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีลักษณะของโฉนดดิน เต็มเมืองเลยจนกระทั่งชาวอิสราเอลเนี่ยสามารถที่จะซื้อหรือยึดครองที่ดินได้นะคะครั้งนี้เนี่ยก็มีในรูปแบบลักษณะคล้ายๆกันด้วยค่ะคุณธนาคะและนี่ก็เป็นเรื่องเด็ดเรื่องที่2ค่ะ